บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิง ฐาเนทิกตาทิคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนคตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามัตตินาสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกรุณเตถะวิหารมันทะเลเทระจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสกชาตาอัทโวปปาติกานิญญาณิกังธัมมวรังปฏิญจเตสพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราชปุคคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัพพปุเนยามะธัมเมอริยปปเวทิเตปัสสนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทรังปเวชันโตกาเรเทโวภวันสตุวุฒิภวยสัตนังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอันตรชังนินจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยัมปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจัมเพหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสยาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพรัมปตาปัจเจกัญชายังพรัง อนันตานันจะเตชนะรักขันพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัมปตาปัจเจกัญชายังพรัง อนันตานันจะเตชนะรักขันพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัมปตาปัจเจกัญชายังพรังอนันตานันจะเตชนะรักขันพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัมปตาปัจเจกัญชายังพรัง อนันตานันจะเตชนะรักขันพันมิสัพพโส สัพเพพุทธา พรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตชะรักขันธ์บารมีสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตาเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ